ทางเนื่องจาก Facebook อ่ะเขากำหนดนโยบายมาเรื่องการ ซื้อขายสัตว์
ครับเขาห้ามเลย
ซึ่งทำให้กลุ่มเราก็ต้องเข้มงวดนิดนึง
ครับ
เมื่อสักครู่ก็มี inbox มาถามว่าทำไมเวลาเลี้ยงนกเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่านกต้องเลี้ยงในกรง
ครับ
แต่เวลาถ่ายรูปทำไมไม่ให้ถ่ายเห็นกรง เขาถามผมมาอย่างนี้ผมก็เลยตอบไปว่ามัน
อ๋อ
ทาง Facebook เขามองว่าการถ่ายรูปให้เห็นกรงเนี่ยนกอยู่ในกรงเนี่ยเป็นการทรมานสัตว์เพราะนกต้องอยู่ธรรมชาติไม่ใช่มาอยู่ในกรง
ครับ
พอเห็นกรงนี่ก็บอกว่าเป็นการทรมานสัตว์เขาก็ บล็อกได้ลบได้
จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมเสริมตรงนี้เลยก็ได้เผื่ออาสี่ยังไม่รู้พวกพี่อ่ะเจอกันประสบการณ์มาแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าในเรื่องของสัตว์เลี้ยงทุกสายพันธุ์เนี่ย Facebook ห้ามซื้อขาย
ทุกชนิดทุกชนิด
ห้ามเลยแต่ว่าเขายังมีช่วงอารมณ์อร่วยถ้าคุณโพสต์โชว์ไม่ระบุราคาไม่ระบุภาพที่มันดูแล้วทารุณกรรมสัตว์หรือว่า
การ
อะไรที่มันสุ่มเสี่ยง
บี บนก คืออยู่ในมือได้แต่อย่าไปบีบ
อย่าไปกำให้มันดู
อย่าไปกำ
มันอาจจะมองว่า AI ที่เขาใส่ข้อมูลไว้เนี่ยมันตรวจจับเจอพอมันตรวจจับเจอเนี่ยมันก็ไม่แจ้งเตือนหรอกนะบางครั้งมันปิดกลุ่มเลยมันปิดมันบล็อกมันแบนคุณเลยเพราะ
ตรวจจับ คือกลุ่มใหญ่เราโดนปิดมาแล้ว
ใช่
พอเรากู้คืนมาได้ก็โชคดีเราไม่อยากให้โดนปิดอีกก็ช่วยๆกัน
ใช่ คือตรงเนี้ยมันก็เลยต้องแบบว่าช่วงเนี้ยทางไทยวัจี้จะเข้มงวดหน่อยอย่างนกหงส์หยกไทย TBBC เนี่ยคือใช้คำว่าเตะแต่จริงๆไม่ต้องกังวลครับเตะออกแล้วเนี่ยคุณสมัครเข้ามาใหม่ผมรับทุกครั้งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมป้องกันไม่ให้
คุณขอเข้าใหม่
AI มันตรวจจับเรานะเจอนานเกินไปถ้ามันนานเนี่ยมันจะตรวจค้นข้อมูลในนั้นแล้วมันจะลากมาเลยเพราะว่ามีเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง เลี้ยงสุนัขไว้ประมาณซื้อขายสุนัขเมื่อ 4-5 ปีก่อนแต่ปัจจุบันไม่ได้มันขุดเจอแล้วมันแบนตัวเก่าครับเมื่อ5
ไป ขุดมาเลย
ปีที่แล้วเพราะมันเกี่ยวเรื่องสัตว์อันนี้อาสี่อาจจะยังไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อขายสัตว์ใน Facebook เนี่ยจริงๆคือข้อห้ามที่เขาไม่ทำไม่ว่าคุณจะถ่ายรูปอะไรก็ตามแต่จะเห็นกงเห็นกงเนี่ยถ้าคุณมีเรื่องของการซื้อขาย
ซื้อขายคำว่าราคาคำว่าขาย
โดนเลย
ว่าเหมาแบ่ง
เดี๋ยวนี้มันตรวจละเอียดตรวจภาพตรวจข้อความละเอียด
ห้าม
แล้วมันจะเข้ามาดูในทุกคอมเมนต์ของพวกเราแล้วมันก็เอาเป็นข้ออ้างในการแบนกลุ่ม
อีกนิดนึง
ครับ
เรื่องคอมเมนต์ที่ว่าเนี่ยอย่างคุณลงโพสต์รูปแต่ว่าหาบ้านก็คือมีรูปบ้านโอเคได้นะครับให้ inbox คุยแต่พอมาเข้าไปในคอมเมนต์เนี่ยมีคนมาพิมพ์คำว่าราคาเท่าไหร่
มันก็เป็น
อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ
มันตัวดึงเข้ามาไงดึงให้มาตรวจ
คำว่าราคาเนี่ยคนที่คุณโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยคุณเป็นเจ้าของโพสต์เจ้าของกระทู้เนี่ยคุณสามารถไปกดค้างแล้วก็กดลบ อันนั้นได้เลย
อ๋อ ลบได้เลย
ไม่ต้องรอให้แอดมินไปลบใช่
แอดมินลบแต่ว่าถ้าทำไม่ได้จริงๆเนี่ยก็
ถ้าใช่ report ใช่แจ้งมาที่แอดมินให้เราไปลบให้ได้คุณอย่าไปตอบเขาว่าเอ้ยเดี๋ยวขอ
report มาที่แอดมิน
inbox นะอันนั้นก็ไม่ได้คุณต้องลบอันนั้นไปเลย
เราไม่ได้มาพูดแต่นกตาแดงๆที่เศร้าอย่างเดียวเราพูดถึงการซื้อขายสัตว์ ที่มันมีปัญหาในโลกออนไลน์อยู่
คือตอนนี้มันประเด็นสูงแต่เรื่องกำหนดราคาอีกคือ
นะครับ ครับ
เห็นว่ามีพรบออกมาว่าให้กำหนดราคาในการซื้อขาย นกมันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในการซื้อขายเราแค่ลงโพสต์เฉยๆลงรูปเฉยๆ
เราไม่ผิดพรบอยู่แล้วเพราะจริงๆ
เรา เพราะเราไม่ได้ประกาศขาย
เราผิดตั้งแต่แรกถ้าเราทำขายเขาห้ามซื้อขายนก <laughs> คือมันไม่ได้เกี่ยวพรบเพราะนั้นเนี่ย
ใช่
เรากลัว Facebook มากกว่าพรบนะครับไม่ต้องกังวลตรงนี้อันนี้ก็คือเรื่องของกลุ่มจริงๆอ่ะทุกสัตว์เลยนะ
อืม อืม
อาสี่ไม่รู้ใช่ไหมระวังนะอย่าไปโพสต์สุ่มสี่สุ่มห้าซื้อขายนกนะบางทีโดนบล็อกพี่โดนมาตั้งแต่24 ชั่วโมงโดนแล้ว3 วันโดนแล้ว7 วันโดนแล้วเดือนหนึ่งก็โดนมาแล้วเพราะนั้นเนี่ยเรามีประสบการณ์นะครับ
อืม
อยู่อย่างเดียวที่ยังไม่โดนก็คือว่าโดนบล็อกออกจากชีวิตโลกออนไลน์ยังไม่โดนแต่ในกลุ่มเนี่ยโดนปิดมาเป็นร้อยแล้ว